เกือบจะถูกฆ่าเพราะว่าไปพัวพันกับพวกมาเฟียกลัวจนกระทั่งที่ว่ากลืนลูกเคารพไปพอไม่อยากตายผมเองก็หาวิธีจบชีวิตโดยการเอาปืนขึ้นมาจี้ที่หัวจะฆ่าตัวตายมีเสียงเบาๆเสียงหนึ่งเข้ามาบอกว่าเจ้านั้นตายไม่ได้นะครับสวัสดีครับผมชื่อพี่ลมนะครับปฐมพรพนากุลนะครับภรรยากฤษณานะครับก่อนเชื่อผมเป็นคนที่ติดเหล้าติดบุหรี่นะครับเสพยาเสพติดจนกระทั่งวันหนึ่งเกือบจะถูกฆ่าเพราะว่าไปพัวพันกับพวกมาเฟียกลัวจนกระทั่งที่ว่ากลืนลูกเคารพไปพอไม่อยากตายขอบคุณพระเจ้าที่แม้ผมไม่ได้รู้จักพระเจ้าแต่พระองค์นั้นรู้จักผมก็รอดตายจากเหตุการณ์นั้นผมก็คิดว่าไม่มีอะไรเหลือในชีวิตแล้วนะครับเพราะว่าไม่อยากมีชีวิตต่อไปผมเองก็หาวิธีจบชีวิตโดยการเอาปืนขึ้นมาจี้ที่หัวจะฆ่าตัวตายมีเสียงเบาๆเสียงหนึ่งเข้ามาบอกว่าเจ้านั้นตายไม่ได้ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็ตัดสินใจเอาปืนวางไว้ที่ใต้หมอนแล้วก็ตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายก็ผมก็เลยได้มีโอกาสตัดสินใจไปกับเพื่อนซึ่งมีเงิน300 บาทในกระเป๋านะฮะมีเสื้อผ้าชุดเดียวออกมาจากบ้านตัวเปล่าพอมาถึงกรุงเทพเนี่ยเพื่อนคนนี้พาไปที่คริสตจักรหนึ่งรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรักของพระเจ้าเมื่อปี 2000 มีพี่คนหนึ่งอธิษฐานบอกว่าพระเจ้าให้อภัยเขาเถอะเพราะเขาไม่รู้ซึ่งคำคำนั้นรู้สึกว่าผมได้รับการดลใจบางอย่างเหมือนมีคนหนึ่งมากอดผมแล้วผมก็รู้สึกอบอุ่นมากผมก็บอกในใจว่าถ้าเป็นพระเจ้าช่วยผมทีให้ผมมีความหวานใจมีสันติสุขมีเป้าหมายในชีวิตหลังจากนั้นมาผมก็รู้สึกมีความสุขเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเสพติดทุกอย่างที่ผมติดมานะผมก็ตัดสินใจที่จะเรียนรู้มีชีวิตอย่ารู้จักพระเจ้ามากขึ้นก็ใช้เวลาหลายปีที่เรียนรู้และพัฒนาความเชื่อแล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอภรรยาพระเจ้าก็นำมาให้เราได้แต่งงานกันพอแต่งงานกันเราก็ตัดสินใจถวายตัวรับใช้พระเจ้าเริ่มมีลูกแล้วคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะค่าใช้จ่ายก็เข้ามาเยอะเรารับใช้พระเจ้าอยู่กลับมาทะเลาะกันแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้ากลับมาทะเลาะกันนะครับจนกระทั่งผมเนี่ยต้องลงไม้ลงมือกับภรรยาทะเลาะกันจนกระทั่งเราทนไม่ไหวเราพากันไปหย่าที่อำเภอแต่ขอบคุณพระเจ้าเราก็คือดีกันโดยพระเจ้าทำการอัศจรรย์นะครับได้มีโอกาสได้ฟังซีดีจากหมอ Varun เนื่องจากมีพี่คนหนึ่งมาจากต่างประเทศภรรยาก็ฟังซีดีจากหมอ Varun ผมก็เห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไปนี่แหละคือจุดที่ทำให้ครอบครัวของผมได้มาอยู่ในไฟหรือว่าพระสิริของพระเจ้านะครับอาจารย์หมอ Varun พูดคำหนึ่งบอกว่าถ้าเราอยากได้น้ำองุ่นหมักใหม่เราต้องเอาถุงหนังใหม่มาถ้าเราใส่น้ำองุ่นหมักใหม่กับถุงหนังเก่าถุงหนังเก่ามันจะฉีกขาดงั้นผมจะขอเปิดใจเรียนรู้ใหม่เพราะว่าคริสตจักรที่ผมอยู่เนี่ยเชื่อในเรื่องการพูดภาษาพระวิญญาณแล้วก็การรับบัพติศมาในพระวิญญาณแต่ไม่ได้เชื่อในเรื่องขับเคลื่อนไปด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์วันนี้ไม่เหมือนเดิมครอบครัวเรารักกันอย่าหนุนใจพี่น้องที่เชื่อพระเจ้าแล้วให้เปิดใจอย่ากำหนดพระเจ้าตามความคิดของเราถ้าเราไม่เปิดใจต้องรับให้พระเจ้าทำการพระองค์ก็ไม่สามารถทำการได้แม้พระองค์ทำได้ทุกอย่าง